ดิษฐ์ให้ทำนู่นทำนี่ให้ ณดิษฐ์เป็นนักประดิษฐ์ ทำทุกอย่างที่หลานอยากให้ทำ ทำกลองชุที่ผมตีตั้งแต่เด็ก ทำโต๊ะสนุก โกฟุตบอลที่ผมยิงประตูเล่นกับน้อง ห่วงตะกร้อ และอีกมากมายครับ ซึ่งผมกล้าพูดได้เต็มปากว่า พรสวรรค์ส่วนหนึ่ง มาจากน้าชายคนนี้ ที่มีให้ผมมาตั้งแต่เด็ก แม้กระทั่งผมเติบโตเป็นศิลปิน ผมก็ยังต้องกลับมาฟังคำแนะนำ คำวิจารณ์ที่เขาเห็นจากงานละคร งานเพลงของผม เรียกได้ว่า เป็น commentator ของ commentator อีกทีหนึ่งนะครับ แม้ว่าวันนี้ จะไม่มีน้าดิษฐ์ ให้ผมคอยตะโกนเรียกเวลาที่ผมกลับมาถึงบ้าน เวลาที่ผมมีเพลงใหม่ๆ ผลงานใหม่ๆ อยากโม้อยากอวดให้น้าฟัง ไม่มีน้าคนนี้ ที่เป็นเหมือนเพื่อน เหมือนความสุข ความสนุกสนานในชีวิต เสียงหัวเราะ ไม่มีให้ได้ยินแล้ว แต่น้าดิษฐ์ จะอยู่ในความทรงจำของพี่ๆน้องๆ ลูกๆหลานๆทุกคนตลอดไป ผู้ชายที่ไม่เคยคิดถึงตัวเอง ไม่เคยอยากเป็นภาระของใคร สุดท้าย หลานขอมอบเสียงเพลง ซึ่งเป็นเพลงโปรดของณดิษฐ์ และหลานคงร้องได้เพราะไม่เท่าณดิษฐ์อย่างแน่นอน เป็นแค่นอนไร้ค่า ที่หลงลืมตาเกิดมาท่ามกลางดอกไม้ ร่างกายพองบาง ดมกลิ่นหอมเย้ายวน หลากสีชี้ชวนให้หลงรักไม่ลาร้าง หลงรักเจ้าช่อดอกไม้ทั้งใจ ต่อให้หิว ก็ฝืนก็ทน จะยอมไม่กลืนไม่กินดอกใบ ให้เจ้าดอกไม้ระคา แค่ใช้น้ำค้างเพื่อพอประทัง ตายังมองชื่นชมแค่เพียงดอกไม้ ไม่เคยคิดมองตัวเอง จนชีวิตเจ้านอนก็ตายลงไป ยอมทำไปแม้ไม่มีใครจะมองเห็น หล่นร่วงลงไปทอดกายเป็นปุ๋ยดิน หลับให้สบายนะครับ และนี่